ใช่ ทีนี้มาดูเรื่องนี้นะอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีโฆษกพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติเนี่ย คือจากการที่เสนอยติด่วนด้วยวาจาเกี่ยวกับการทบทวนการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จนั้นนำไปสู่การตอบโต้ในสภาคือมีหลายคู่นะคู่แรกชาดากับโรมอีกคู่หนึ่งชาดากับพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ซึ่งคุณอัครเดชบอกว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยมันต้องย้อนไปดูว่าสาเหตุวันนั้นเกิดจากอะไรที่ประชุมวันนั้นเนี่ยขณะที่มีสสก้าวไกลท่านหนึ่งอภิปรายนอกประเด็นของญัตติ อภิปรายนอกประเด็นของญัตติ รวมไทยสร้างชาติเจ้าของญัตติก็ลุกขึ้นทักท้วง บอกว่าการอภิปรายของคุณมันนอกประเด็นของญัตติ โดยเฉพาะการไปกล่าวถึงการปะทะกันระหว่างคนสองกลุ่มเชื่อว่าจะทำให้การประชุมมันไม่ราบรื่น มันก็มีการประท้วงตอบโต้กันไปมา อัครเดชบอกว่าปดิพัทธ์รองอ๋องทำหน้าที่ประธานในเวลานั้น กลับใช้ดุลพินิจวินิจฉัยว่า สามารถไปต่อได้ โดยให้เหตุผลว่าเป็นผลต่อเนื่อง นี่ไงจึงต้องเก็บอ๋องไว้ไง ทั้งที่โดยหลักการแล้วเนี่ยคุณอัครเดชบอกว่าประธานอ๋องต้องฟังเจ้าของญัตติที่แถลงด้วยวาจาว่าเขามีเจตนารมณ์อย่างไร การวินิจฉัยของประธานอ๋องสำคัญมากนะต่อการควบคุมการประชุมให้ราบรื่น หรือจะทำให้การประชุมมันวุ่นวาย วันนั้นเมื่อรองอ๋องวินิจฉัยเสร็จ รองอ๋องก็สลับทำหน้าที่กับรองประธานพิเชษฐ์
ครับ
ทำให้พิเชษฐ์ต้องใช้คำวินิจฉัยของรองอ๋องที่ผิดวัตถุประสงค์ของคนที่ยื่นญัตติมาแล้วเอาเอาคำวินิจฉัยของรองอ๋องเนี่ยมาใช้ต่อในการประชุมเพื่อควบคุมการประชุมต่อมันจึงทำให้เกิดความวุ่นวายเสียหายต่อภาพลักษณ์ของสภาผู้แทนราษฎร คุณอัครเดชจากรวมไทยสร้างชาติบอกว่าวันนั้นหากรองอ๋องฟังคำทักท้วงของพวกเราที่ลุกขึ้นทักท้วงในที่ประชุมในฐานะสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเจ้าของญัตติ ว่าไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะให้เป็นการอภิปรายถึงการปะทะกันของกลุ่มสองกลุ่มที่พารากอน คือกลุ่มผู้ก่อกวนขบวนเสด็จกับกลุ่มที่ออกมาไม่เห็นด้วย รองอ๋องคุณจะต้องหยุด แล้วรองอ๋องยังใช้ดุลพินิจเปิดให้อภิปรายต่อไปอีกมันเลยเกิดปัญหาความไม่เรียบร้อยประชุมก็มีปัญหาผิดไปจากเจตนารมณ์เรื่องของเรื่องนี้อัครเดชจากรวมไทยสร้างชาติระบุว่ารองอ๋องจะต้องรับผิดชอบ
อืม
อ่า วันนี้อัครเดชออกมาประกาศทวงถามหาความรับผิดชอบกับปดิพัทธ์รองอ๋องในฐานะที่วันนั้นทำหน้าที่ตอนนั้นทำหน้าที่ประธานในการประชุม แล้ววินิจฉัยทิ้งไว้ ทำให้การประชุมไม่ราบรื่นกระทบภาพลักษณ์สภาทำให้สภาเสียหายแล้วทำให้ท่านชาดากับพิเชษต้องโต้แย้งกันทำให้ภาพสองฝ่ายโดนสังคมและสื่อโซเชียลถล่มทั้งสองฝ่ายมีทั้งชมและติเป็นเรื่องไม่ควรเกิดขึ้นเลยน่าเห็นใจทั้งสองคนต่างก็มีเจตนาดีแต่ต้องมาขัดแย้งกันในประเด็นที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ในการประชุมญัตตินี้เจ้าของญัตติห่วงใยมากระมัดระวังมากพยายามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันมาตั้งแต่ต้น รองอ๋องต้องรับผิดชอบอืม เราไปดูซิว่ารองอ๋องทิ้งคำวินิจฉัยเอาไว้อะ
ครับ
ทำให้พิเชษจะต้องเอาคำวินิจฉัยเนี้ยดำเนินการต่อไป การซัดกันนั้นเนี่ยร้อนแรงมากในโลกออนไลน์ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นช่วงข้ามคืนและจนถึงเวลานี้คลิปนี้ค่ะ
เรื่องที่ค้างพิจารณานะครับ ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ประธานอยากคุยกับผมข้างนอกใช่ไหมครับ
ตั้งคณะกรรมการ
งั้นเดี๋ยวก็เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ของผมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่นักเลง ผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะ
ประธานพูดเองนะครับ ประธานพูดเองแล้วใครนักเลงครับ
ท่านท่านประธานด้วยความเคารพครับ ณัฐวุฒิบัวประทุมครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่เสร็จนะครับ เจอข้างนอก
ท่าน
ครับตอนไหนก็ได้สำหรับผมแต่ประธานพูดเองให้เจอกันข้างนอก
ครับ
ท่านท่านประธานครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่แต่นักเลงเนี่ยท่านประธาน ประธานก็ต้องถอนคำพูดไหมคำนี้
ถอนถอนถอนคำพูด
ท่านประธานผมขอใช้
อ่าโอเคครับจบ
โอ
สิทธิ
ครับ
เคครับ
ประท้วง
เดี๋ยวค่อยเจอข้างนอกนะครับ
ท่านท่าน
เนี่ย รองอ๋องอะ อัครเดชอะออกออกมาแฉรองอ๋องอะ
ไม่เข้าใจว่ารองอ๋องเนี่ยเวลาเวลาที่พูดนอกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องอารักขาขบวนเสด็จไปพูดนอกเรื่องปั๊บเนี่ยไปพูดเรื่องนี้เนี่ย
ไปพูดเรื่องพารากอนอืม ต่อไปต่อไปได้ได้ได้
อ่าก็ดันไปอนุญาตไง
ไปขยี้ประเด็นนั้น
พอมันข้ามกรอบไปปั๊บเนี่ยมันก็เลยพันไปเรื่อยพันไปเรื่อยมีการทั้งยกป้งยกป้ายยกอะไรทั้งหลายใช่ไหม
รองอ๋องรู้เห็นเป็นใจไงเพราะตอนนั้นเนี่ยก้าวไกลอ่ะกำลังขยี้เรื่องประเด็นที่สปปส
อ่า
อาชีวะ
อืม
ไปกระทบกระทั่งกันที่พารากอนไงกับทานตะวันตุลานนท์เนี่ย
อืมครับ ครับ
คือเขาดึงเอาประเด็นเรื่องขวางขบวนเสด็จไปไปเอาขยี้ประเด็นนั้น
อีกเหตุการณ์หนึ่งอ่า ครับ
แล้วทางรวมไทยสร้างชาติบอกว่าเอ้ยมันหลุดประเด็นแล้วประเด็นญัตติของเราคือ
ไม่ได้อืม เพราะฉะนั้นต้องควบคุมให้อยู่ในประเด็นก่อนอืม
ถวายความ เออ อยู่ในประเด็นญัตตินี้รองอ๋องบอกได้เลยต่อไป
อนุญาตให้อืม
พอต่อไปปุ๊บอ๋องออกเลยพี่เชษมาปุ๊บก็ต้องอนุญาตต่อไปไง
อ่า
ที่แกถึงเรื่องว่าเรื่องที่ค้างแต่ความที่อารมณ์แกหลุด แกเลยบอกว่าเออฉันสดามีอะไรไปคุยกันข้างนอกภาษาข้างนอกเนี่ยมันนักเรียนขาสั้นสีกากีเว้ยไปคุยกันหลังห้องนึกออกป่ะ
ครับ อ่า
ไปคุยหน้าห้องน้ำอ่ะ
อ่า
ขาสั้นสีกากีอ่ะ
เจอกันหลังโรงเรียนเปล่าอะไรเงี้ยป่ะอ่าประมาณนั้นประมาณ
เออเจอหลังเรียนเปล่าแล้วหลังเรียนส่วนใหญ่เป็นส้วมไงเออแม่งก็ต่อยกันตรงนั้นน่ะสูบบุหรี่กันก็ตรงนั้นน่ะเออ
<laughs> อ่า ครับอ่า
นั่นแหละทำให้ท่านชฎาขึ้นไง
อ่า ครับ
เออพูดอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เป็นประธานสภาพูดอย่างนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ประธานไงลองทำหน้าที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องถอน
ครับ แล้วท่านรองพิเชษเนี่ยก็หลุดอีกว่าผมนักเลง
เออเออ
อะไรทั้งหลาย มาเอ่ออะไรผู้มีอิทธิพลใช่ไหมหรืออะไรเมื่อกี้ใช้คำว่าอะไร
เออ เออ
อ่านักเลงอะไรเงี้ย
ท่านชฎาก็เดือดนะเดือด
อ่า
เดือดตั้งแต่เช้าแล้วไง
ไม่ใช่นักเลงไม่ใช่มาเฟียอะไรเงี้ย
เออตั้งแต่เดือดไง
เออมาว่ามาว่าว่าใครนักเลงเออ
แล้วสู้อุตส่าห์ไปทำงานดีๆที่อุทัยมาตั้งแต่เช้านะ
ครับ
เออเนาะที่อุทัยอ่ะ
เออทั้งวันนะ
ทั้งวันทั้งวันเลยชาดาทั้งวันเลยอ่ะ
ทั้งวัน เออ